เคยลองจับเวลาไหมว่าเวลาเราทำสมถะเนี่ยเราทำได้กี่วินาที <laughs> เคยมีคนทดลองนะ มีคนทดลอง เขาว่าโดยเฉลี่ยนะ ตอนทำสมถะจิตรวมจากอารมณ์เนี่ยนะสำหรับพวกประมาณพวกเราเนี่ยนะไม่ใช่แบบ เป็นพวกคนไม่ชำนาญการทำฌานไม่ใช่พวกสมถยานิกเนี่ยนะ ตอนจิตรวมจากอารมณ์เนี่ยนะ3 วิ แล้วไป รวมกับอารมณ์3 วิแล้วไปแล้วไปเนี่ยนะ อย่าบอกแต่วินะกี่นาทีใช่ไหมมันจะเป็นกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะเพราะนั้นแบตหมดนะ ชาร์จได้3 วิแล้วก็ไปใช้เลยฮะใช้หมด พอรู้ปุ๊บเลยต้องชาร์จแบตนึกออกไหมเพราะนั้นทำให้เป็นนิสัยไว้เลยว่ารู้ปุ๊บ ชาร์จแบต แล้วมันก็3 วินะ <laughs> แล้วก็ไปยาวแล้วก็รู้ตอนรู้เนี่ยแวบเดียว ตอนรู้แวบเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนรู้เนี่ยนะถามว่ากินแบตไหม กินแต่กินน้อยมากเพราะมันแวบเดียว ไอ้ตอนที่เสียกำลัง กินแบตเยอะสุดคือตอนที่มันหลงไปนั่นเองโดยเฉพาะลักษณะฟุ้งซ่าน <laughs> ฟุ้งซ่านเนี่ยนะมันสนุกมันไม่อยากเลิกคิดนะมันก็ยาว ไอ้ที่ เปลืองแบตที่สุดเลยก็คือพวกหดหู่ หดหู่เนี่ยมันจะหมดแรงโดยเฉพาะในความคิดของเขาเนี่ยนะคิดถึงเรื่องที่แบบว่า อะไรคิดแล้วหมดแรง แบตเสื่อมเร็วมากเลย อย่างนี้นะเพราะนั้นรู้ปุ๊บต้องมาทำสมถะ ประมาณอย่างนี้ <laughs> มันขึ้นอยู่กับว่า มันไปฟุ้งนานไหมฟุ้งนานมากแค่ไหน ฟุ้งแบบ ทั่วๆไปก็ไม่ค่อยกินแบต ฟุ้งแบบมีโทสะจะกินแบตหดหูเนี่ยอยู่ในกลุ่มโทสะจะกินแบต นั้น ถ้า ช่วงที่จะเกิดมรรคผลเนี่ยนะมันจะไม่ฟุ้งนานแต่มันจะเป็นทักษะของเราเอง อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่รู้เนี่ยมันจะจำสภาวะ พอฟุ้งปุ๊บที่เคยฟุ้ง ครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะก็จะประมาณสัก29 นาที แล้วก็รู้ <laughs> มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มันก็จะ สั้นยาวไปเรื่อยๆนะโดยเฉลี่ยมันจะสั้นลง จะสั้นลง